มาชมกันต่อนะครับเดินทางมาถึงคู่ที่ สิบสี่ ในรายการครับเป็นการพบกันระหว่าง Glory SC B กับเวียงโกไซวอริเออร์นะครับคู่นี้ถือว่าเป็นการตัดกันโดยตรงนะครับเพราะว่า ตอนนี้นะครับ ในการแข่งขันนะครับในสาย A นะครับสาย A ตอนนี้นะครับ Glory SC B มีสามคะแนนเวียงโกไซก็มีสามคะแนนนัดนี้ทีมไหนชนะเข้ารอบเป็นที่สองของสายไปเลยนะครับเพราะตอนนี้ที่หนึ่งของสายก็คือสายบัวขับเข้ารอบเป็นที่หนึ่งไปแล้วเก้าคะแนนเต็มนะครับเพราะนั้นนัดนี้ถือว่าเป็นการตัดกันโดยตรงนะครับ ชนะเข้ารอบแพ้ตกรอบครับง่ายๆครับ เอาละครับยังไงดีครับโอ้โห ลุยต่อครับ ปั๊มบอลกัน เตะเข้าไป เอาแล้วขนุนครับเอา ลุยต่อน้องเฟสน้องเฟสเปิดไปโอ้ยแล้วเจ๊งติดบล็อกนะครับ จอรี่ครับ เอาละครับน้องขนุนครับไปต่อที่น้องโปรดกลับมาที่น้องบัมและก็ โน่นครับไปที่ขนุนครับบางบอลบางบอลบางบอลเอาขนุนส่งมาที่น้องบัมน้องบัม วิ่งแล้วน้องบัมอุ้ยเอาไปต่อแม่แย่งบอลได้ เอาแล้วครับไปต่อครับโอ้โหนี่ครับ อุ้ย เอา โอ้โห เอา
เล่นเล่นเล่นบอลเล่นเอาแข้ง
แม่
เพชร
โอ้โห
อย่าไปดันด้านหลังวิ่งแทรกไปเล่นบอล
เอา
พลิกไป กลับมา
โอ้ เอาทุ่มบอลครับ
ไอ้เพชรมันตัวนอก หายใจลึกๆอย่าเล่นบอลอย่าไปดัน ถอยไปถอยไปเกมรับถอยไป
ออกนะครับออกข้างครับ
ถอยดอกไปก่อน มันปล่อยบัมเลยปล่อยบัมเลยบัมได้เลย คอยถอดตรงนั้น
ทุ่มบอลมา
ไอ้ใกล้เข้าบอลตลอดตามตลอด
ออก
ไอ้ป้อนถอยไปเป็นเซนเตอร์ก่อน
ข้างนะครับ
เออ ให้ไอ้เฟสเอาตัวไอ้ใกล้นี่
อย่ามีดีครับคู่นี้ยังมีผลต่อการเข้ารอบตกรอบเลยตรงนะเพราะต่างมีสามคะแนนเท่ากันนะครับ
อย่าพวดดิฟีฟ่าเข้าบอลนะ
ชนะนี่เข้ารอบเลยนะครับแพ้ตกรอบนะครับย้ำอีกทีครับ
ใส่หมดเลย ไป ไปแรกเร็วเร็ว
ไปแล้วครับจังหวะนี้
แรกเล่นเอาเอา
เอาแล้วครับโอ้ยได้ได้ฟาวครับ
เย็นไอ้มอนใจเย็น
โอ้โหเอาแล้วครับ เป็นฟรีคิกครับของ
ไอ้มอนขอแทงเลยขอเลย
เวียงโกไสครับ
ฟ้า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  สองคนสองคนสองคน
เอาละครับฟรีคิกระยะใกล้ครับจะยิงโดยน้องโดมอนครับ
ยิงไปสองสองยิงไปสอง
อ่าไม่ใช่ครับหลอกไปโดมอนยิงเข้าไปอ้าวพอเช็ดคานครับ เช็ดคานออกไปครับ
ประตูไอมอนประตูเขาตัวเล็ก เอาไหมไอเฟสเฟสเวลาแย่งบอลอย่าไปพวดอย่ารีบวิ่งเข้าพวดแล้วอย่าไปดันข้างหลังใช่ไหมหาจังหวะแล้วก็แทรกเล่น ไอเฟสเฟสเราอยู่หลังเขาอย่างเงี้ยอย่าไปดันให้หาจังหวะแทรกเข้ามาเล่นอย่างนี้ เห็นไหมเอาหูไปหูไปกลาง หูไปหูไปหูไป
ไปต่อครับ
เร็วๆหาจังหวะทำ
เอายังไงดีครับเอาน้องเฟสครับ
กล้าพาไปเองกล้าจบจบ
แล้วก็ออกหลัง
ฟ้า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 บางลูกรีบพาไปเองแล้วจบเลย ปล่อยมันปล่อยมัน ไอ้พี่ฟ้ามึงอย่าเหยงเข้าบอลดิจัดระเบียบร่างกายดีๆดิลูกไหนไม่ได้ก็ไปแย่งทำไมอ่ะ เข้าใจไหมเอาไหม
เตะขึ้นมาเอายังครับ
ใส่เลยฟ้าใส่เลย
แล้วก็หวดไปจังหวะนี้โหม่งเข้าไปแล้วก็ออกหลังครับ
มากมอนตำแหน่งเข้ากลางเข้ากลาง ไหม ฟ้าฟ้าดูจังหวะด้วยถ้าเก็บยิงได้ก็เก็บยิง มีสมาธิเฮ้ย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 อย่าต่ำเขาเฮ้ย เทเลย อย่าให้เขาแกะแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละดีมาก
ออกข้างครับ
เฮ้ยฟ้าหลอกให้เขาส่งแล้วบีบให้ไวไอ้มอน มึงอย่าอย่าทิ้งเชฟกลางเพราะเดี๋ยวเขาข้ามหัว เพื่อข้ามหัวมาให้ฟีฟ่าฟีฟ่า ให้ฟ้าเลยข้ามหัวผู้ข้ามหัวผู้เล่นเลย
ทุ่มบอลมาโมงเข้าไปครับ
เล่น เออไปอีกไม่เป็นไร
แล้วก็รับบอลครับ
ไอ้ฟีฟ่าตามไปดิ
ไปเข้าไปครับช็อตนี้
เล่นข้ามหัวแล้ว
เอาแล้วขนุนวิ่งแล้วครับแล้วก็ออกหลังครับ
จังหวะบอลด้วยเข้าใจไหม ดูจังหวะบอลอ่านจังหวะบอลเฟสมาเฟสตามมาไอ้ฟ้าตามมาก่อนฟ้าตามมาก่อน ไอ้เดินไอ้ฟีฟ่าถึงดิ
เตะเข้าไปโมงเข้าไปครับจังหวะนี้โมงเข้าไปครับขนุนครับแล้วก็รับบอลไม่ได้ครับโอ้โห
เก็บบอลเล่น
โอ้ยเจ็บ
ไอ้ฟ้ามานี่ไอ้มอนมานี่ไอ้เฟสมานี่
ยังไงครับโอ
มึงไม่ต้องสนนู่น้
ยเจ็บครับเจ็บ
เฮ้ย
เอาต้อง ดูก่อนครับปฐมพยาบาลก่อนครับ
เฮ้ย ไอ้เฟสมึงไม่จำเป็นต้องควาน
นี่เป็นแมตช์ที่สามแล้วนะครับแมตช์ที่สามแล้วครับ
เฟสจ้องเอาตัวบนนะเวลาประตูเขาได้บอลเนี่ยเขาจะถ่ายออก มึงจ้องเอาตัวบนมึงหึงก่อนเลยเข้าใจมึงหึงก่อนแล้วปล่อยฟ้า
อย่างที่บอกครับคู่นี้มีผลต่อการลุ้นเข้ารอบตกรอบครับเพราะว่าต่างมีสามคะแนนด้วยกันครับ
แล้วหาจังหวะ
นัดนี้ก็เลยต้อง ตั้งใจเป็นพิเศษครับทั้งสองทีมเลย
มึงเตะบอลหนี เฟิร์สทัชเขาไปเล่นต่อไปยิง ได้ได้ไอ้พี่ฟ้าต่ำมาเลย
เอาละครับไปต่อครับ
เออ
เตะขึ้นมาครับ
ให้แฮมถึงก่อน วางออกไป
ออก
นิกนิกนิกเตะนิกนิก วางบนเส้นขาวอันนี้ปล่อยนิกเตะ ไอ้พี่ฟ้าหุ้ม ไอ้ฟ้าฟ้าพิงเหมือนมึงพิงเงี้ยแล้วเก็บบอลเล่นเลย
เอาละครับไปต่อครับไต่ขึ้นมาครับ เอาแล้วยังไงครับรับบอลไม่ได้ครับ
เฮ้ยพร้อมเล่นหน่อยดิเก็บบอลให้ได้
ปวด
เล่นนะอย่าให้ตก
ยาวขึ้นมา
ประตูเล่นได้
อย่างไงครับโอ้รับบอลไม่ได้ครับ
เฟสมันบานเกินไปเฟสหุบไป
ไปต่อครับ
เก็บเล่นเก็บเล่น ไอ้เฟสพร้อมเรียกบอล เอา
แล้วก็เออ เปล่า โอ้โหฟาวครับ
เน้นหน่อยเฮ้ย ม่อน เน้นหน่อย
เอาละครับรอก่อนครับรอก่อนครับอ่ารอก่อน
เฟส เฟส เสาสอง เฟสยืนรอที่เสาสอง ไอ้เฟสยืนรอที่เสาสอง
นะครับรอสัญญาณจากลูกมีก่อนนะอ่ารอก่อนครับ
พอตรงนั้นแหละ คอยแทรกเล่นนะ
กำแพงสองคน
ไอ้แฮมเข้าเสาแรก
เอาละครับฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งครับแล้วเปิดไปปัดเซฟไม่ได้ครับออกหลังได้เตะมุม
ปล่อยเฟสเตะปล่อยเฟสเตะไอ้มอนเข้ามากลางนี่ไอ้มอนคอยมาเก็บกลางนี่ เฟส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 
เตะขึ้นมาโหม่งไปทีนึงครับ
เฮ้ยเฟส เก็บรับเร็วๆถึงถึง
ลุยต่อครับ
ถึง
เอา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 แต่แย่งบอลได้ฟาวล์ครับสำหรับกอรี่สี่
ตลอด ไม่เป็นไรถอยถอย เห็นบอลเห็นคนเห็นพื้นที่ เพชรตัวนี้เพชรตัวนี้ เพชร
ลุยต่อครับ
ไปเองไปเอง
เอาแล้ว เอาแล้วเตะแปลกไป เอาตีทีแล้วตีทีแล้วก็โอ้โหยังไม่ได้ครับ หัวเข้าไปโอ้โหยังครับ
หัวหัว ดีมาก
เอายังไงโมงเข้าไปครับ
เล่นพลิกพาไอ้แฮมกล้าจบแฮม
เอาแล้วมีรอยอยู่ครับ รับบอลไม่ได้ครับ
ให้แรงกว่านี้แฮมไอ้ฟีฟ่าตัวหลัง
ไปขึ้นมา
เล่นเล่นดี
เอาหวดเข้าไปครับ
เก็บเล่นเก็บเล่น เฮ้ยอย่ามั่วอย่ามั่ว หัว ลูกโด่งก็ใช้หัวดิฟ้า
ออก
ตำแหน่งตำแหน่งเฮ้ยตำแหน่งเลยไม่ต้องโอน
นี่เป็นรุ่น ยู สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวคู่หน้าจะก็จะเป็น ยู สิบเอ็ด เหมือนกันนะครับก่อนที่จะปิดท้ายรอบแรกที่ ยู เก้า นะครับ
ดังนั้นอดทน
แต่จากนั้นก็จะเข้าสู่รอบรองนะครับซึ่งรอบรองก็จะสลับกันครับระหว่าง ยู สิบเอ็ด กับ ยู เก้า นะครับ
เฮ้ยดันบอล
สลับกันนะครับ
อย่ามั่วดิมอน
เอาละครับไปต่อครับยังไงดีคุกคลิกกันอยู่ครับไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้เอาวิ่งแล้ววิ่งแล้วทันไหมทันอยู่ ออกหลัง เตะมุมครับ
ไอ้ฟีฟ่ามึงอย่าแย่เข้าบอลอย่างนี้ดิ ฟีฟ่า ก็จัดระเบียบร่างกายดีๆดิ
เตะมุมครับของเวียงโกใสครับ
ถอยอีกไอ้เฟสถอย
เตะมุมมาเอาใจเตะทิ้งเข้าไปครับ
เก็บเล่นเสียง เฮ้ย
เอา เอาแล้ว
อย่าเสียดายบอล
เอา จับบอลไปต่อเย่เข้าไปออกหลัง
ประตู
หมดเวลา ไม่ทันว่ายังทำอะไรกันไม่ได้ครับกอรี่ซีดีบีกับเวียงโกใสเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูละศูนย์ครับกลับมาชมกันต่อในครึ่งหลังนะครับครึ่งแรกผ่านไปก็ยังศูนย์ประตูละศูนย์อยู่ครับยังทำอะไรกันไม่ได้กาดยิงเลยครับปัดเซฟไม่ได้เอาแล้วครับได้เตะมุมครับ
มึงไม่ต้องยิง เดี๋ยวให้คนอื่นเตะ ยิงฟรีคิกไม่ใช่เตะบอลให้ข้ามเข้าประตูมันไม่เข้าหรอก
เอาแล้วครับ
ไปนู่นเลย
เตะมุมครับ
ไอ้มอนไอ้มอนมอน ตอบประกัน
เตะมุมมาจังหวะนี้ก็ผ่านไปพูดออกไป warm up รอได้เลยนะครับ ที เค Academy จังหวัดน่านกับ ที ดี Academy โอ้โหคล้ายกัน ที เค กับ ที ดี อ่า ที เค กับ ที ดี warm up รอได้เลยครับ
ขายบอลให้แล้วขายบอล
ในรุ่น ยู สิบเอ็ด ครับ เอาแล้วครับไปต่อครับ ดูกันต่อครับว่าทีมไหนจะเข้ารอบครับ เตะขึ้นมา
เข้าหนึ่งคน
ยังไงดีเปิดไปติดครับ
อย่าเฝ้า
เอาแล้วครับ
อย่าพูดอีกนิด
ลุยต่อครับเอา
เล่นเล่น
จะไป โอ้โหเอา ไปต่อ
ถึง หนึ่งคนอย่าพูด
กอลี่
ไอ้เฟส เล่นบอลมั่วชิบหายเลยมึงอะ
อ่า ยังไงจะวิ่งไปอู้
เพชรเข้าบอล
ฟาว โอ้โหนะครับ เอาถึงกับวยอาจารย์นะครับ อาจารย์นะครับ
เข้าบอลจะพวดดิเขาล็อกหลบสามลูกแล้ว ถอยตำแหน่ง ไอ้นิกถอย ปล่อยไอ้ม่อนตัวนั้นน่ะ
เอาละครับ ฟรีคิกนะครับของ กอรี่ครับ
เล่นเก็บเล่น
เอาละครับไปต่อครับ เอาแล้วอุ๊ยโอ้โหไปต่อครับ เอา
พลิกเล่น
เอาแล้วสวนกลับแล้วเวียงโกไซ น้องเฟสไปต่อน้องเฟสเปิดไปออกหลัง
ดีมากไอ้ฟ้าดีมาก ไอ้เพชรเปิดเพชร
คู่นี้ถือว่าสูสีกันเลยทีเดียวครับ กอรี่กับเวียงโกไซครับถือว่าสูสีครับ
ถอยแฮม ไอ้ฟีฟ่า
เพราะว่าแน่นอนครับสองทีมนี้ทีมแกร่งอยู่แล้วครับ ในวงการบอลเด็กของจังหวัดแพร่เลยก็ว่าได้
แฮม
เตะมุมครับ น้องเฟส
ประตู อ๊บอ๊บอ๊บ
เตะมุมมาโอ้โหโดนหวดไปทีหนึ่ง ไปต้องอุ้ยอ้าวไปเข้าด้านหลังครับฟาวครับ
ไอ้มอนเตะ ไอ้มอนเตะปล่อยไปสุดๆให้ตรงกรอบไอ้แฮมมาเสาสอง แฮม
ถอยครับถอย เอา ไปครับเตะจะขึ้นสนามมาเลยครับโอ้โหเฉียดไปครับ
ให้แม่นแค่นั้นแหละเดี๋ยวได้ ไอ้ฟ้ามึงตอบมาก่อนไอ้
ตอนนี้บ่ายสองกับสิบนาทีแล้วครับ เปิดแป๊บเดียวบ่ายแล้วนะครับตอนนี้
พร้อมเล่นตลอดฟีฟ่า
ตามมารอบรองก็จะแถวบ่ายสามเนี่ยนะครับ วันนี้
อย่ามั่วดิ
เอา ไปแล้วจับบอลเจไม่ได้เจ เอาละครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยหมายเลขหกนะครับนั่นก็คือน้องปั๊มครับจากกอรีซีบีนำหนึ่งศูนย์ เอาละครับว่ากันต่อครับ เอาเตะเลยครับโอ้โหไม่ได้เก่งอะไรครับ
มั่วเองเดินเทสห้ามถอย
อย่างที่บอกครับเตะจากครึ่งสนามก็ อาจจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปครับอยู่ที่วิธีการของแต่ละทีมครับว่าจะทำอย่างไรกับการเตะครึ่งสนามนะครับ ลุยต่อครับ ออก
มาดิ
ทุ่มบอลทุ่มบอลมา เอาแล้วเอาเอา เอาแล้วครับพยายามจะแย่งบอล
เข้าดิฟ้า
ไปต่อครับโอ้ยฟาว อะ เดี๋ยวก่อนครับอ่านะครับตั้งก่อนตั้งให้จุดตั้งให้ตรงจุดก่อนครับ
เฮ้ยมาคู่นะไอ้หนาวพร้อมด้วย
เตะโอ้โห ดักไม่ได้ไปแล้วครับเวียงโกไซครับ เปิดไปติดครับ รับบอลไม่ได้ ลุยต่อครับเกี่ยวไว้ก่อนโอเบกครับ
ให้ดี
เอาแล้วปั๊มบอลกันออก
ไอ้ต้อง เพื่อนมึงไม่มีตีหรือไงอ่ะ
เวียงโกไซครับผู้บอล ทุ่มบอลมา อ้าวอ้าวอ้าวไปแล้วครับ ไปแล้วครับตอนนี้ ออกหลัง โอ้คู่นี้ถือว่าลุ้นกันสนุกเลยทีเดียวนะฮะ
เฮ้ยเวลามีอยู่
กอรี่กับเวียงโกไสนะ
ป้า ไปจังหวะมึงเล่นแล้วมึงไปเองดิ
เอาเล่นสั้นๆครับกอรี่ เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้ลุยต่อลุยต่อครับรับบอลไม่ได้ครับ เตะโอ้โหมาหาผู้บรรยายอีกแล้ว เอาแล้วไปต่อเตะทิ้งไปยังครับ โยกันแถวนี้น้องเฟสยิงติดบล็อก เอาแล้วยังไงครับ
อย่าจ้องอย่าจ้อง
แล้วก็รับบอล เตะขึ้นมาครับ
ประตู ประตู
แล้วก็ออกหลัง
นี่มาบอลมาเล่นเร็วๆ ไอ้นิกเตะนิก
เอาละครับอยากทำอะไรต้องรีบทำครับเวียงโกไซครับตามอยู่หนึ่งประตูครับ
ไอ้แฮมแฮม ไปดิ
โอ้ สงสัยว่าจบงานนี้ต้องต้องไปหายาอมแล้วครับ จบงานนี้ต้องไปหายาอมแล้วครับ เริ่มไม่ไหวแล้วครับผู้บรรยายครับ โอ้โหเล่นบรรยายแต่คู่แรกเลยครับรับบอลไม่ได้ครับ
ไปดิไปดิ
เตะขึ้นมาครับ โมงเข้าไป ไปแล้วไปแล้วโมงเข้าไปอย่าโอ๊ย แพนเอาแล้วครับโอ้ย มาแบบนี้ไม่ต้องไม่ต้องเสิร์ฟเลยครับชัดเจนครับ โอ้โหแล้ว แล้วจังหวะนี้ดูเหมือนว่า ฮะ ฟรีคิกเหรอ ฮะ ฟรีคิกเหรอ โอ้โหกรรมการบอกฟรีคิกนะครับ
ป้ามาไอ้แฮมมาเร็ว
โอ้โหถือว่าเฉียดมากเลยนะครับ
เข้าไป
โอ้คุณผู้ชมดูครับอืมนี่แหละครับ ก็กรรมการมองว่าเป็น เป็นฟรีคิกนะครับ เอาละครับฟรีคิกทางใกล้ครับ เจไปติดกำแพงครับโอ้โห เอาละครับ แม่นี่แหละครับโอ้โหเอา
เวลาบอกอย่างไม่มึงทำอย่างเนี้ย
เตะมุมครับ เตะมุมมาโมงอุ้ยเชียร์อีกแล้ว คุณออกไปรอที่ข้างสนามเลยนะครับ รอที่ข้างสนามเลยครับ ที เค กับ ที ดี ครับคุณออกไปครับเตรียมที่ข้างสนามเลยครับ ที เค กับ ที ดี ครับ ที เค ยังไม่มีรายชื่อนะ ช่วยส่งมาด้วยนะครับ ที เค ครับ
พาไปยิง ทุ่มเลยแล้ว
เอาละครับ ดูว่าจะมีสกอร์เพิ่มเติมหรือไม่ครับ หรือว่ากอรี่จะเข้ารอบครับ ไปต่อครับ เอาแล้วเวโกไซครับ ไปต่อครับ เอาแล้ว
พาไปเลยนี่พาไป ก้าวพาไปยิง
เตะเข้าไป เอาไปต่อครับยิงไปเลยโอ้ยล็อกบอลครับ น้องต้นกล้า เตะขึ้นมา โอ้โหต้องดูแล้วครับว่า สุดท้ายแล้วบทสรุปจะเป็นอย่างไร เตะทิ้งไปทีหนึ่ง
เล่นเล่น อย่ามั่วดี
โอ้โห กุกกริกจะไปมาครับเอาแล้วครับไปต่อครับไปต่อเอ้าไอ้โอ้โห ช้าไปครับ ทดเวลาบาดเจ็บนาทีเดียวครับทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาที เอาละครับ ไปต่อครับ แล้วก็โอ้โห ยังครับทดเจ็บหนึ่งนาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
ต้นนั่นเองไอ้เพชรไอ้ฟีบ้าฟีบ้า ไล่เพชรเลยบอกเพื่อนไล่เพชร
เอาละครับว่ากันต่อทุ่มบอลมา เอา ไปต่อครับ เตะเข้าไปโอ้ยไม่โดนกันเองครับโอ้โห โอ้จังหวะดูขาดขาดเกินเกินไปครับพี่โกสัย เอาละครับอย่าช้านะครับอย่าช้าครับ
นี่อยู่นี่บอลไอ้มอน
ระวังจะโดนใบเหลือง
เดินเดิน
เอาแล้ว เตะเข้าไปไปต่ออุ้ยโอ้ยเอาไปต่อครับ
จบจบ
เอาแล้วเย้โอ้ยเฉียดโอ้ย เฉียดฉิวไปครับช็อตนี้
กลางประตูให้ว่าจบดิ เทสเลย
หมดเวลา โอ้โห สุดท้ายแล้วครับ Glory SC B เข้ารอบครับด้วยการชนะเพียงคนสายวันนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหถือว่าสนุกเลยทีเดียวครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับสู้ต่อไปครับเดี๋ยวไว้ลุยกันใหม่ครับเบียร์โกไซวอริเออร์ครับ